สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
เฮาไปนี่เฮาได้รำตั้ง เนื้อแล้ว รถแห่ก็มาแล้วเที่ยงเนาะเริ่มเลยเฮาเริ่มเลย
เห็นนะ ออกข่าวไป
ซุมนี้บ่มีเจ้าหนี้บ่มีรายวันค่ะ
นักข่าว ตบมือคนนะครับนักข่าวครับ ครับ อ้าว มีเรื่องนึงผมกับทางสำนักงานจังหวัดนะครับ ได้พูดคุยกับท่านเนาะ ท่านผู้ว่าผลการพิจารณาเป็นไดนะครับตอนนี้ เพิ่นก็ห่วงกับห่วงใยเฮาอีหลีนะครับท่านสนั่นพกสอนนะครับ เจ้าบอกออกมาเลยครับ ขึ้นคอไปบ่
คือ หรือ ให้มีค่าตอบแทนจากที่ปลดออกโดยกะทันหัน
โดนไป16คนเนาะ อีก2คนออกไปก่อนใช่ไหม
เป็นตัวแทนเอาตามนั้นมาเลยมั้งครับคืออยากได้เงินชดเชยอย่างเดียว คุยกันแล้วมั้งครับ
คุยแล้วค่ะ
อ้าว
ว่าบอกว่าอย่างนะคะ คือว่าก็อยากให้แจ้งให้ทราบว่า ออกว่าอย่างพากันให้
ฝ่ายท่านนายกพูด
ครับครับผมก็ได้รับรายงานจากท่าน เจ้าหน้าที่งบประมาณ เป็นว่า ฐานะการเงินการคลังเฮามัน สิบ่เพียงพอครับ
เงินเดือนนะครับ มันจะบ่มีจ่ายเอาไง ภาระค่าใช้จ่ายมันหลายนะครับเงินบ่พอจ่าย นะครับผมก็เลยว่านายกมันโดนโพดอีก 2-3 เดือนบางคนก็มีลูกมีเต้า ลูกสองผัวสามสินะครับมันก็เรียกได้บ่นะครับ ส่วนเงินเนี่ยจะว่ากันหาหน้าอื่นมาใส่ติดซอยหรอกเพิ่นก็เลยว่าก็ท่านหัวหน้าว่า ไปได้บอกเขามาทำงานที่เราแหละแต่ว่าเขามาแล้ว ก็ต้องเฮ็ดงานกลุ่มครับเข้าใจเนาะ
ถ้าแบบนั้นต้องบริษัท
สำหรับผู้งามอยู่ครับ เพิ่นก็ยินดีนะครับ แต่ว่า ถ้าเรื่องชดเชยไม่ได้ ประเด็นแรกชดเชยไม่ได้ระเบียบว่าให้ชดเชย
ก่อนว่าเงินงบประมาณไม่พอจ่าย จะให้ออก จากที่ทำงานเลย
พี่ครับ
เรียนท่านท้องถิ่นจังหวัด คณะ จากผู้อยู่ในห้องประชุมทุกท่าน ผม นายธนชาติชัยบังนะครับในฐานะปลัดเทศบาลตำบลหารือนะครับปรึกษาหารือว่าในเมื่อมันเกิดเรื่องขึ้นแล้วนะครับทุกคนก็เดือดร้อนนะครับ ผมไม่อยากให้กลับไปคิดได้นะครับไม่มีรายได้เราก็จะจ้างเข้ากลับขึ้นมาทำงานนะครับเพื่อนะครับผมเรียนท่านนายกว่าเพื่อ รับส่วนเรื่องชดเชยมันไม่มีระเบียบให้ปฏิบัตินะครับมันไม่สามารถทำได้นะครับ จริงๆงบประมาณเรามันก็ภาระค่าใช้จ่าย ตอนแรกนายกบอกว่าอาจจะเป็นสิ้นปีของมันก็อาจจะนานเกินไป
แต่ว่าอำนาจการจ้างเป็นของนายก
ครับ
แต่ว่าการที่จะจ้างรายเดือนเอาออกเลยหรืออะไรเนี่ยนายกก็ต้องมองถึงหนึ่งต้องอยู่ต้องกินนะครับสอง นายกก็ต้องมองถึงสถานะการเงิน นะครับ
ครับ จะจ้างคือวันที่15ก็ขอให้ทาง เจ้าที่งบประมาณทาง เทศบาลคุยกันก่อนกฎกติกาอะไรขึ้นมาเรียบร้อยก่อน
ค่ะ อ๋อต้องคุยกันละเอียดค่ะ
ครับจ้างแน่นอน
ค่ะ
มันก็ต้องมีกฎกติกาบ้านเมืองต้องมีขื่อมีแปเหมือนกับที่ท่านว่าครับ รับรองว่าจ้างแน่นอนครับ
พี่น้องทุกคนคงจะพอใจในสิ่งที่พวกเราได้คุยกันนะครับ ก็ ขอเสียงตบมือให้ตัวเองครับ ผมมีแค่นี้เนาะ สมัยนายอย่าลืม
ก็สรุปแล้วนะครับสองฝ่ายทั้งฝ่ายทั้งผู้บริหารเทศบาล แล้วก็ทางฝ่ายผู้ที่ถูกเลิกจ้าง 18 ท่านก็ได้คุยกันนะครับ ข้อสรุปก็คือว่าหลังจากนี้นะครับ ทางท่านนายกเนี่ยจะพิจารณารับผู้ที่เลิกจ้างไปแล้ว 18 คนเข้ามาทำงานอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์ที่ 14 นี้ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการนะครับ ถ้าท่านไหนที่จะไม่กลับมาทำงานก็ได้ แต่ท่านไหนที่สมัครใจที่จะกลับเข้ามาทำงานก็ให้สามารถเข้ามาทำงานได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคมนี้ อันนี้คือข้อสรุปครับ ครับก็ คงต้องบอกเทศบาลลำพองด้วยนะครับว่าหลังจากนี้ผมจะบอกท่านปลัดกับท่านนายกว่า หลังจากที่ได้จ้าง 18 คนหรือจะกี่คนก็ตามนะครับ ที่สมัครใจเข้ามาทำงานใหม่เนี่ยก็ต้องคุยกันนะครับ ว่าการเข้ามาทำงานก็ต้องดูทั้งสองฝ่ายนะครับ ว่าคนทำงานก็ต้องทำงานตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดไว้อยู่ในกฎกติกานะครับ ถ้าเกิดว่าทำงานไม่มีประสิทธิภาพ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่ทางผู้บริหารท้องถิ่นจะสามารถไม่จ้างต่อได้นะครับ แล้วก็ทางองค์กรท้องถิ่นอื่นก็เหมือนกันก็ ไม่ควรจะเกิดกรณีเช่นนี้นะครับ ก็ต้องดูนะครับตามข้อเท็จจริงว่าถ้าไม่มีภารกิจนะครับ แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติงานไม่มีประสิทธิภาพก็สามารถ แนะนำตักเตือนหรือกวดขันให้ทำงานให้มีประสิทธิภาพเพื่อองค์กรท้องถิ่นทุกแห่งครับ
เข้าใจกันทุกฝ่ายนะครับ ก็จะ รับ ลูกจ้างที่ ถูกปลดออกเข้าทำงานต่อไป แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎกติกาของ เทศบาลลำคลองครับ ก็ยุติกันด้วยดีครับ
บาง
รับปากว่าถ้าไม่ทำผิดกฎหมายหรือทำผิดกฎกติกาไม่ทำอะไรแน่นอนครับ ก็จ้างต่อไปครับ
ที่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้า 18 คนเรื่องออกเลยเป็นยังไงครับท่านนายกขอที่ช่วยอธิบาย
ผมก็แจ้งในที่ประชุมแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าจะเอาใครออกเลย ผมก็แจ้งข้าว่าต้องทำงานให้ตรงเวลากับสมกับที่ทาง เทศบาล จ้างมาทำงานให้สมกับภาษีของพี่น้องประชาชนครับ คุ้มค่าครับ
ให้ฟังหน่อย
ผลการเจรจาเป็นไปด้วยดีจะยอมทั้งสองฝ่ายก็คือ นายกให้พนักงานทั้งหมด 18 รายกลับไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้ะ ก็ขอขอบคุณศูนย์ดำรงธรรมท้องถิ่นจังหวัด นายกที่ซอยเหลือมื้อนี้จ้ะให้มันเป็นไปด้วยดีจ้ะ
ครับ คิดว่า
ก็ตอนนี้ก็ต้องกลับไปคุยกลับไปบอกส่วนที่บ่มามื้อนี้พร้อมจ้ะต้องไปคุยกับเพิ่นก่อนว่าบางคนก็จะหางานเฮ็ดใหม่ไว้รอแล้ว หรือว่าจั่งใดก็ต้องไปคุยกันอีกทีนึงค่ะ ว่าสิกลับมาครบบ่
ครับ
จ้ะ
แล้วส่วนตัวเรามาไหม
ก็น่าจะมาค่ะ
แล้ว
ก็ขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่ได้ให้กลับเข้ามาทำงาน เพราะเราจะได้ไม่ไปล่อนเล่หางาน เหมือนแต่ก่อนครับผม ขอบคุณมากครับท่านนายกครับผม จากพนักงานทุกคนแหละครับ ผมสำหรับผมเป็นตัวแทนนะครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของน้องเองจะเข้ามาไหมคิดว่า
ในส่วนของผมก็คิดว่าจะเข้ามาก่อนครับ ก่อนจะไปหางานอื่นครับผม ถ้านายกการันตีขนาดนี้ยังไงผมก็เข้ามาครับผม